ดแสง มึงเบิ่งอายกูดูหั่นนะ
หยังล่ะ เอาเราเป็นอีหยังน้อย
เราอาบ เราอาบแดดติบ่
พอแล้วเราเป็นอีหยังกระยุกกระยักกระยุกกระยัก
เราคัน
นั่นซะบอก
เออ
เอากูคิดว่าเราเป็นอีหยังตัวนั้น
แล้วบ่อาบน้ำมาเป็นทิศแล้วตัวหั่น
โอ้กูแต่ขี้เดียดเว้ย
เราอาบเราอาบแดดฆ่าเชื้อโรค
นี่ โอ้ตาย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  ไปเบิ่งก่อนกูว่าบ่แม่นแล้วจักซี่น่ะ ไอ้เคย
จะไหวอยู่วะ
เป็นอีหยังนี่ หนาว
หนาวก็มาอยู่เฮือนตัวไปห่มผ้าห่มคุณตัว
ขาสนุกกัน
จะเป็นอีหยังกันยิกกันยักกันยิกกันยักขนาด
จะบ่อาบน้ำมาจากมือแล้วนี่
สองอาทิตย์แล้วเนี่ย
โอ้
โอ้ยเฮาว่านี่เฮาไปกวดไป
ย
ปวดยัง
โรคผิวหนัง
เออ
โอ้บ่เป็นหยัง
สั่งครั้งเบิ้นขึ้นอีกระบจักหัน
ตากแดดแล้ว
บ่เฮาว่าเป็นคักๆบ่ขี้หิดขี้หิดขี้เฮือนสังคัง
ขี้กากความ
ขี้กาก
สุกี้อยู่น้ำอายกูมันกูมัน
เหี้ย
เอ้ย
ไป
ฮะ
ไปกวด
กวดเสกวดปลา
โรคผิวหนัง
กูว่ามึงต้องไปกวดดอกไปอาบน้ำมันก็เซาแล้วแหละ
หัวบ่เศร้า
คนบ้าอย่างสองทิศเราว่าอาบน้ำ
เฮาอาบให้บ่
อาบยัง
อาบน้ำ
ว้ากูอาบได้อยู่
แซงไปลักสายท่อมาแป๊บนึง
ฮะ
ไป
เฮ็ดหยัง
อาบน้ำจ้ะตัว
เว้ย
อ้าว
บ่อาบนะ
อาบ
มา
บ่อาบบ่อาบ
อาบน้ำ
มามาอาบน้ำแม่
เอา
โอ้ มึงเนี่ยจับมือแล้วบ่อาบน้ำนี่
ฮะ
จับมือแล้ว
กูวะ
เออ
กูหากอาบ
กูอาบให้บ่
บ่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 
มากูอาบให้นะ
เป็นบ้าวะ